วันนี้ก็เป็นวันที่ลูกๆเปิดเทอมกันใหม่แล้วก็จะได้รับ ชุดซึ่งเป็น ชุดประจำตัวนะจะได้เก็บไว้ดูแลแล้วก็จะใช้ชุดนี้ต่อไปชุดที่เราใส่นี่ก็เป็นชุดลำลองแล้วสำหรับม หนึ่ง นะแล้วก็จะ ได้ชุดนี้เป็นชุดที่ประจำตัวแล้วก็ต้องดูแลให้ดีๆ ก็เดี๋ยวจะเริ่มพิธีกันจริงจังก็ตอนนี้ก็กล่าวเกริ่นไว้แค่นี้ก่อน
นิมนต์หลวงพ่อกล่าวนะโมสามจบแล้วพวกเราก็กล่าวตามพร้อมกันนะคะ
อ้าว เมื่อ
ท่านพนมมือเลยค่ะ
เอาพิธีแล้วก็ต้องประนมมือขึ้น หลวงพ่อกล่าวสามจบแล้วลูกว่าตามกันนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ได้มากล่าวเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวรายงานจำนวนนักเรียนที่จะได้เข้ารับชุด มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบหก คนค่ะ มีดังนี้
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวนสองคน ชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน ดังนี้ หนึ่ง เด็กชายต้นบุญชัย แต่งงาม สอง เด็กหญิงพระแกทัศโน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวนสิบสองคน ชายห้าคน หญิงเจ็ดคน ดังนี้ หนึ่ง เด็กชายดนัยณัฐ ขำกฤษ สอง เด็กชายณัฐวุฒิ แซ่ม้า สาม เด็กชายปณชัย วงศ์ใหญ่ สี่ เด็กชายปุณณวิชญ์ เทพสุรินทร์ ห้า เด็กชายธรรมธร นันนอง หก เด็กหญิงวารีสุข คนมีสุข เจ็ด เด็กหญิงยิ่งลักษณ์ ภูติยา แปด เด็กหญิงศศินา ชัยสมคุณ เก้า เด็กหญิงปิ่นตะวัน วงศ์สุวรรณ สิบ เด็กหญิงกัญญารี ทองแสวง สิบเอ็ด เด็กหญิงกรภัทร ดีพองาม สิบสอง เด็กหญิงกิตติรัตน์ หวังวิชา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จำนวน เก้า คน ชาย สาม คน หญิง หก คน หนึ่ง นายภูเลบุญ ประทุม สอง นายอนุชา ศรีใจอินทร์ สาม นายอมรณัฐ เจวรัมย์ สี่ นางสาวใสเสมอ แม้นมาลัย ห้า นางสาวสุขฤทัย ชัยวิเศษ หก นางสาวสุพรรษา ศรีแสง เจ็ด นางสาวอรอิริยา สุวรรณแสง แปด นางสาวอารีสุข คนมีสุข เก้า เด็กหญิงแก้วขวัญดาว ธนาทัน นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จำนวน ชาย สามคน หนึ่ง นายธีรวัฒน์ ลาพรมมา สอง นายปรเมศวร์ สารภาพ สาม นายเชิญชัย สุขสวัสดิ์ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จำนวน ชาย หนึ่งคน หนึ่ง นายหนึ่งภูมิไพร อุ่นขาว
ไปเ
ค่ะ ต่อไปให้พี่ๆน้องๆนะคะ หยิบชุดขึ้นมาหนึ่งชุด ฝ่ายชายเอาเสื้อหนึ่งตัว กางเกงหนึ่งตัว ฝ่ายหญิงให้นำเสื้อหนึ่งตัว ผ้าถุงหนึ่งตัว แล้วก็เข็มขัดรัดเอวนะคะ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนชุดที่ชั้นสองค่ะ ฝ่ายชายไปเปลี่ยนที่ห้องประชุม ฝ่ายหญิงที่ห้องเมียนห้องเรียนหนึ่ง เชิญพี่เลี้ยงพาไปเปลี่ยนชุดได้เลยค่ะ เชิญค่ะ